สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับผม อ่ะวันนี้นะครับเป็นวันเสาร์นะครับ วันที่ สี่ พฤศจิกายนนะครับ วันนี้ฟุตบอลมากมายเลยนะครับผมแล้วก็วันนี้ที่เด็ดสองคู่จัดมาฝากกันเหมือนเดิมนะครับ ไปดูคู่แรกก่อนนะครับ ไปดูที่ศึกพรีเมียร์ลีกนะครับ คู่เร็วสุดในเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับ จะเป็นฟูแล่มเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ แมนยูไนเต็ดครับ ตอนนี้กำลังโดนวิจารณ์อย่างหนักเลยนะครับ จากที่ผลงานอันย่ำแย่ในปีนี้นะครับ ก็แพ้ไปแล้ว แปด เกมจาก สิบห้า นัดในปีนี้นะครับ ตอนนี้ในลีกนะครับ อยู่อันดับที่ แปด นะครับ มี สิบห้า คะแนนจาก สิบ เกม แล้วก็เพิ่งจะแพ้มา สอง เกมติดนะครับ ในชนิดที่ว่าโดนยิงไป หก ลูก และยิงใครไม่ได้นะครับ ก็เป็นการแพ้กับแมนซิตี้ไป ศูนย์สาม คาบ้าน แล้วก็ล่าสุดในฟุตบอลลีกครับ ก็ อ่าเป็นการรีแมตช์นัดชิงเมื่อปีก่อนนะ ก็โดนนิวคาสเซิลแก้แค้นนะครับโบมาตบถึงบ้าน สามศูนย์ เหมือนกันนะครับ สถานการณ์ตอนนี้แมนยูค่อนข้างลำบากแล้วนะครับ ผลงานไม่ดีนักเตะเล่นแบบไม่มีใจนะครับ วันนี้ผมว่าไปเยือนฟูแล่มก็มีโอกาสที่จะเพียงพล้ำอีกหนึ่งเกม เพราะว่ากลางสัปดาห์ก็ มีเกมแชมเปี้ยนส์ลีกด้วย ก็คิดว่าน่าจะมีการพักตัวหลักไว้ประมาณหนึ่งเลยนะครับ ส่วนฟูแล่มผลงานค่อนข้างโอเคนะ คือไม่ดีแล้วก็ไม่ได้แย่นะครับ แล้วก็สถิติในบ้านค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ปีนี้เล่นในบ้านมาทั้งสิ้น หก นัดนะครับ ชนะไป สี่ แพ้ สอง นะครับ ซึ่งผลงานค่อนข้างโอเคเลยเหมือนกัน วันนี้แฮนดิแคปเขาให้แมนยูบุกไปต่อนิดนึง ผมเชื่อว่าวันนี้นะครับ ภาษีเจ้าถิ่นก็ถือว่าดูดี ผมคิดว่าอย่างเงี้ยวันเนี้ยอย่างน้อยนี่ฟูแล่มสู้ได้ มีมุมชนะกับเสมอนะครับ ดังนั้นให้รองที่ฟูแล่มดีกว่านะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งครับ ก็ไปดูที่บุนเดสลีกาเยอรมันนะครับ ก็เป็นเกมระหว่างฮอฟเฟนไฮม์เจอกับเลเวอร์คูเซ่นนะครับ สองทีมนี้ก็ถือว่าเป็นสองทีมที่ชื่อชั้นถือว่าสูสีกันนะ แต่ว่าผลงานนะปีนี้ต้องบอกเลยว่าสวนทางกันสุดๆเลยนะครับ เลเวอร์คูเซ่นกำลังเป็นทีมที่ฟอร์มแรงมากๆและหยุดยากจริงๆนะครับ ชนะมา เก้า เกมรวดแล้ว แล้วก็ไม่แพ้ใครตลอด สิบห้า เกมในปีนี้นะครับ ผลงานดีมากๆ สิ่งที่เป็นจุดเด่นเลยคือเรื่องเกมรุกที่จัดจ้านนะครับ ยิงประตูได้อย่างต่ำสองประตูขึ้นไปทุกเกมเลย แล้วก็ตอนเนี้ย ฟอร์มดีมากๆนะครับ วันนี้การไปเยือนฮอฟเฟนไฮม์อาจจะเป็นงานที่ไม่ได้ยาก เท่าไหร่ ถ้าเกิดดูจากฟอร์มตอนนี้เพราะว่าผลงานแย่มากๆ และเกมรับก็เสียประตูเยอะเหมือนกันในช่วงนี้นะครับ ยิ่งวันนี้ต้องมาเจอกับทีมที่เกมรุกจัดจ้านอย่างเลเวอร์คิดว่าโอกาสรอด มีน้อยจริงๆนะ ถึงแม้จะเล่นในบ้านก็ตาม วันนี้อาราคาเปิดมาเขาให้เลเวอร์คูเซ่นต่อที่หนึ่งลูก ผมว่าวันนี้ก็ยังน่าเชียร์ที่เลเวอร์คูเซ่นนะครับผม อ่ะนี่เป็นสองคู่ที่คัดมาฝากกันในวันนี้นะครับ สวัสดีครับ